สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ตื่นเช้าๆกับพลอยสวยๆเด้อค่ะ นี่ค่ะผู้ใดสนใจพลอยสวยๆค่ะ สนใจพลอยแบบใดก็สอบถามได้นะคะมื้อนี้สิพามาเบิ่งพลอยสวยๆหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะสวยงามมากเลยเห็นบ่ อันนี้พลอยรถคอดรูปหัวใจเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าพลอยรถคอดรูปหัวใจเป็นพลอยหลังเบี้ยนะคะ พลอยชุดนี้สวยงามมากค่ะ แล้วมาดูตอนต่อไปค่ะว่าจะพลอยอะไรนะคะมาเบิ่ง ตอนต่อไปเนาะค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
พลอยมันสวยอยู่เดะเนาะมันบ่มีแดดถ่ายเนาะแม่เนาะ
ล้อมเพชรหน่อยแบบ
ฮะ
ล้อมเพชรเลยนั่นน่ะเพชรเลี่ยมเลย
จ้ะ สวยงามมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ โอ้สุดยอดสวย สวยงามมากค่ะสนใจสอบถามได้นะคะพลอยทัวมาลิน ทัวมาลินนี่ราคาค่ะ
สนใจตัวใดสอบถามได้เด้อพี่น้องเอ้ยพลอยสวยๆหรือว่าอยากได้ที่บ่ในรูปเดี๋ยวก็หาให้ได้ค่ะ วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีตลาดพลอยที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ก้นมันไม่หนาดีว่าว่านะถ้าก้นหนาแล้วมันเปลืองทอง ยังนะเสียเงินฟรีเลย ก็ว่าแล้วเยอะแยะเลยเหรอเนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกค้า
โมลาเนี่ย
เขาขายแท่งเท่าไหร่เนี่ย
มันบ่าวามนะคะ
อ่ะหาอันวงนี้เสียไปใส่วง
อันนี้ก็พลอย rose quartz เหมือนกันนะคะ รูปหัวใจเจาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนกลางคืน ตอนกลางวัน ปิดไฟยิ่งสวยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามบ่พี่น้องพลอย rose quartz คนละชุดนะคะ พลอยตัวนี้เป็นพลอยโมลานะคะ สีสวยสดใสมากเลยค่ะ อันนี้พลอยโมลาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิปิดไฟให้เบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด นี่ค่ะถ้าปิดไฟแล้วเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ สีสวยค่ะ นี่ค่ะ สนใจสอบถามได้ทุกพลอยนะคะ มีใบการันตีให้พร้อม อันนี้จะเป็นพลอยสตาร์นะคะ พลอยสตาร์มาดูกันค่ะ นี่ อันนี้เป็นพลอยสตาร์ พลอยสตาร์พลอยจันทบุรี สวยงามมากค่ะ อันนี้จันทบุรีแท้ แต่เป็นพลอยเผานะคะ ไม่ใช่ เป็นพลอยธรรมชาติเผานะคะ ไม่ใช่พลอยดิบนะคะ อันนี้เป็นพลอยเผาค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ แต่ว่าพลอยสตาร์นี่ยามเจอแดดเพิ่นสิมีขาเด้อพี่น้อง อันนี้ ตอน ปิดไฟ สวยพี่น้องสวย แต่ว่าคันเจอแดดเพิ่นสิออกขาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้ถ่ายยามมื้อเช้าเพิ่นก็ นี่ค่ะ สวยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจมีใบ cer ให้พร้อมนะคะ ใบ cer แบบนี้ค่ะ นี่คือใบการันตีว่าเป็นพลอยแท้ นี่ เป็นใบ cer ให้ค่ะ รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะคะว่าเป็นพลอยอะไร เขาจะเขียนว่าพลอยธรรมชาติพลอยสตาร์ สีดำนะคะ นี่ค่ะ ส่วนพลอยตัวนี้จะเป็นพลอย โลโดไลท์นะคะ ไม่ใช่โดโลไลท์โลโดไลท์ นี่ค่ะ ไฟดีสีสันสดสวยมากเลยค่ะ พร้อมใบการันตีนะคะ อันนี้ใบการันตีเด้อพี่น้องว่า เป็นพลอยโลโดไลท์แท้นี่ค่ะ ให้เบิ่งไกลๆนะคะ ธรรมชาติโลโดไลท์ garnet นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย อันนี้เตรียมส่งลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ สนใจพลอยอะไรค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้หน้าจอนะคะ กับ เฟซบุ๊ก ค่ะ นี่ค่ะพลอยสวยๆ สนใจถามได้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่อง madam mem sweden ค่ะ สวัสดีค่ะ